น่าจะมีคอนเทนต์ของเขามั้งสวัสดีทุกคน
โอเค
เปิดกาช้า ทำคอนเทนต์ ในช่องไม่เห็นมีคอนเทนต์เลยอ่ะ อีกตั้งกี่กล่อง
หกสิบ
เออ
ห้าสิบเก้า
อ๋อห้าเก้ากล่อง เชี่ย เอาจริงเหรอ คุ้มเหรอ
รอเหี้ยอะไร
คุ้มเหรอ
ก็จัด ก็จัดดิ
แพ็คนี้คุ้มไหมครับทุกคน
อ๋อ
แพ็คนี้คุ้มไหมครับ
เติมดิ
อันนี้มันได้อะไรบ้างอ่ะ
ก็จัดดิ
โอ้โห
โอ้
เนี่ย
โฮหุ่นแปดสิบห้า
มึงดูแร่แร่ดิบ
โอ้โหเลขหยิบสามร้อย
แร่ดิบแร่สามร้อยกว่า
โอ้ หุ่น หุ่น ผมว่าหุ่นคุ้มกว่าวะ
หุ่น
เนี่ยแล้วก็ไปออกไปก่อนออกไปก่อน เนี่ยแพ็คร้อยยี่ก็คุ้มนะ
ไม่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 
<chuckles>
แต่ว่าทำไมพี่เนี่ย
เนี่ยได้ได้สามร้อยเหมือนกันอ่ะ
อืม
เนี่ยมึงซื้ออันนี้ใช่ป่ะมึงซื้อร้อยยี่แล้วมึงก็ซื้ออันเนี้ย
โอ้โห อันนี้ด้วยปะอันนี้ด้วยปะโอ้โห พอดีเลยเนี่ยโอ้โห หมดเลย ซื้อซื้อแม่งทุกแพ็คเลยเฮียจัดแม่งทุกแพ็ค
เออ มันห้าร้อยกว่า
โอ้ยไอ้เฮีย ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะ ก็คุ้มนะ เนี่ยไอ้เฮียพอมากดอย่างเงี้ย คุ้มทุกแพ็คไอ้สัตว์ โอ้ มามามาเนี่ยเอาเอาอันนี้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน โอเคจับไปก่อนแพ็คหนึ่งสามร้อยเพชร คุ้มจริงใช่ไหมพี่
เอ้าไอ้เหี้ย
คุ้ม
กูมีเหี้ยบอกเลย
คุ้มคุ้มพี่เฮียไปเลย ไอ้สัตว์สามร้อยเพชรกูบินไปแล้ว
ไปเปิดกับไปสามสิบทีอะไปไปไป
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยร้องยังกับแมวตายแม่
ไอ้เหี้ยพันห้าไปแล้ว
พันห้าพี่ว่าไง
พันห้าพี่ว่าไง เปิดทีละสิบหรือเปิดทีละหนึ่งพี่
มึงเปิดทีละสิบมึงเปิดสิบทีมึงก็ได้แล้ว
เปิดเปิดพี่เปิดทีละสิบหรือเปิดทีละหนึ่งตอนพี่เปิดอะ
เปิดทีละสิบสิทำทำรอบ
โอ้พี่เปิดทีละสิบมัน
มันไม่ได้คอนเทนต์ไอ้สัตว์
เออ
มึงไม่เอ้าก็มึงถามกูเปิดทีเท่าไหร่กูก็เปิดทีละสิบไงแต่มึงเปิดมึงก็เปิดที
ทีละหนึ่งมา
แต่มึงเปิดทีละสิบเหอะไอ้เหี้ยจริงๆจะได้ไปเล่นเอเปกเร็วๆยัดแม่
ละหนึ่งไปดิ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปิดทีละหนึ่งพอ
มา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 คอนเทนต์คอนเทนต์มาก่อน
สิบทีสิบทีก็ได้แล้ว
อ่า ครั้งแรกก็มาแล้วเชื่อผม อีโอ
นี่ไงห้อก
ยไอ้หอก
ไง
โอ้โหย ไอ้เวน
สิบทีก็ได้แล้ว แต่สีอะไรไม่รู้นะแต่กูรู้ว่าได้
โอ้โหทำไมมันมาสองรอบอ่ะ โอ้โหเฮียรีรีรีกันรีกันโอ้โหมันแพงนะเว้ย
เปลี่ยนที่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 
ไปไปเอ้ยเห็นเขาบอกว่าตรงนี้มันดี นี่เขาบอกตรงนี้มันดี เขาบอกเปิดตรงตรงดาบแล้วเราจะได้ของดี มีคนบอกมา
ขึ้นไปข้างบนอีกเปล่า
เลอะเทอะไอ้เหี้ย
เนี่ยเราต้องยืนตรงนี่ตรงชักดาบมาพอดีนี่
เสริม เสริม เสริมความมั่นใจ
ความเชื่อมึงอยากได้ดาบมึงต้องไปยืนตรงดาบเลย
มึงจะ มึง เออมึงจะเอาดาบใช่ไหมเออ
ไม่ <laughs> ฮะ ไม่เอาดาบ
เอาดาบดิไอ้สัตว์มึงต้องเอาดาบ
เอาดาบเหรอเออเราต้องเอาดาบยืนตรงดาบเออจริง
เออ
วันนี้จะนอน พรุ่งนี้ไปเรียนตื่นเช้ามากๆโอ้ดูพี่เปิดกล่องก่อนก็ได้เนี่ยพี่กำลังหาเรื่องเสียตังค์อยู่เห็นไหมเนี่ย
เออ
อุ้ย
อุ้ย
เย็บแม่พญายมไอ้สัตว์
อุ้ย อุ้ย เอาไปทำออฟไอ้ที่อ่ะ
ทำไมได้แล้วร้องไห้วะทำไมได้แล้วไม่ดีใจวะเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
เนี่ยดาบมาแล้วเห็นป่ะ
โอ้โหดาบมาแล้วมาแล้วโอ้ยหนังสติ๊ก
เอสอุซบอ่ะอุซบอุซบ
สิบทีกูบอกอยู่สิบที
สิบทีเออสิบทีไปเลย้
โอ
ไม่ไม่หมายถึงทีสิบเนี่ยได้แล้ว ได้แล้ว
โอ้ไหนฮะ
สิบทีสิบทีสักหนึ่งทีไปเชื่อพี่ดิ
สิบทีนาทีไหม ปะสักรอบผมจะเชื่อพี่นะ
อืม
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
นี่ไงสิบสี่
คอนเทนต์หายหมดโอ้โห นี่อะไรครับเนี่ย
คอนเทนต์
เกลือแห่งชาติ พี่ไหนอาวุธแดงอะ มันมีจริงป่ะเนี่ยตู้เนี้ย
มึงเปิดเจ็ดสิบทีมึงก็ได้แล้วหัวแดงอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
เครื่องช่วยหายใจวะ
เครื่องช่วยหายใจใกล้ตายแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ยเอ้ยเหลือห้าครั้ง กูเดินไปไหนดีเนี่ยตรงไหนมีดวงวะ ไปเจอคนที่เขามีป่ะ
และบิดและบิด และบิด
เออมึงไปยืนตรงเสาตรงที่เขาถือกันน่ะ
เออเดี๋ยวเขาถือกันเยอะแยะโอ้ย
เนี่ยนะโอ้เนี่ยเนี่ยมีคนถืออยู่เนี่ย
ยืนแม่งตรงกลางเลยสัตว์ขอดูดวงหน่อยพวกมึงอะ แม่
ต้องแยกกับว่าดวงดีหรือดวงร้าย
เอ้ย เอ้ยปืนใหญ่กาลิก โอ้ เย็ดแม่ เย็ดแม่ปืนไฟ
เหลือกี่ครั้งในการันตีอ่ะ
โอ้โห
สี่สิบ
โอ้
พอดีกับเพชรฟ้าที่มีอ่ะ
ไอ้ ซื้อซื้อกล่องโอ้ยผมว่าไปซื้อกล่องกิจกรรมคุ้มกว่าปะ
ไม่ดิมัน
เอาละไอ้เหี้ยเอาแล้วไง
แล้วเอาแล้วร้อยยี่สิบ
ถ้าซื้อก็ซื้อแค่ร้อยยี่ก็พอ
ร้อยยี่พอแล้วร้อยยี่ได้สิบกล่องพอแล้ว
อ่า
เราค่อยไปแลกอันนั้นอีกสามสิบกล่อง
เออ
ร้อยยี่กี่บาทพี่
อย่าไปดูสิมึงอย่าไปสนใจกับราคา
หกร้อยอ่ะหกร้อยอ่ะถ้าซื้อในเนี้ย ไม่มึงดูดิเห็นป่ะมึงเอาหกสิบสองอันนี่ถูกกว่าตั้งยี่สิบห้าบาทเฮีย
แม่มันได้แค่อ๋อ
อ่ามันได้กล่องเดียวเออ
ได้แค่เดียว
อ่ะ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 
เออเนี่ยเราได้กดอีกสิบที
อ่ะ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 ก็ได้ก็ได้เซาซีจริงโอ้
เออเนี่ยมึง
หมื่นแล้วอะ
ขอดามหน่อยขอดาบหน่อยทุกคนขอดาบ
อืมปืนใหญ่ว่ะ
ขอดาบ
พี่ว่าอีกห้ากล่องมาไว้
หืมเอาไปฟาดใครเกสรดอกไม้อะ โอ้ปลาเค็มไอ้เหี้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เหม็นเลยอ่ะ
ใกล้จะสามสิบแล้ว
กล้วยวะกล้วย
กล้วยกล้วย เย็บแม่ถังขยะไอ้สัตว์
เนี่ยทีที่สามสิบต้องมาแล้ว
มา ขอเหอะดาบ ดาบงามๆดาบงามๆกราบขอร้อง ดาบแบบเนี้ยขอหน่อยดิเนี่ย ขอหน่อยเนี่ยเขาใส่กันเยอะแยะเนี่ยเขาใส่กันทุกคนเลยผมอยากได้กับเขาบ้างอ่ะ ทำไมอ่ะ เนี่ยไม่มีใครไม่ใส่เลย ใส่กันทุกคนเลยอ่ะผมขอหน่อยดีเนี่ย โอ้เนี่ยเขาใส่กันทุกคนเลยผมขอบ้างเอ้ยนินจาไม่ใส่ ทำไมขอเหอะนะเนี่ยยืนยืนยืนตรงธนูด้วย มาต้องมาแล้ว ผมไหว้รอบทิศแล้วมันต้องมาแล้วกล่องเนี้ยแหละ เย็บ
เอ้ย
ไม่ โอ้โห สุดยอดว่ะ
ก็สามสิบไงก็ถูกแล้วไงก็ได้ทีทองไง
หัวใจ
ใช่ไงพี่มันมันไม่เป็นแดงอ่ะ โอ
โอ้ย้ซ้ำด้วย
ยเย็บแม่ ไอ้สัส
ซ้ำด้วย
ดวงโคตรดีเลยอะ
ไอ้เหี้ย
มึงไปยืนผิดที่ไม่งั้นกูบอกให้
ไอ้สัตว์เอ้ยไปเดินไปเดินไหนดีวะ อ๋อ
ขึ้นขึ้นยอดเลยขึ้นยอด
มึงไปยืนใกล้ๆเนี่ยมึงไปยืนใกล้ๆนักธนูที่หนึ่งเขาเป็นเขาทำนี่มาก่อนเว้ยหัวใจเพลิงสองอันน่ะ
อ๋อเออเออเขาเขา
มึงเลยได้หัวใจเพลิงไง
เขาทำไฟมาก่อนนี่หว่าเขาทำธาตุไฟมาก่อน
เออ โอ้จบแล้ว
ไปยืนตรงไหนดีวะ
แล้ว แล้วซื้ออีกสามสิบกล่องแล้วมึงได้แน่นอน
โอ้
มันมีอยู่แล้วสี่สิบอ่ะ
ล่อไปสี่สิบแล้ว
เออ
ก็ใช่ไงมันล่อไปสี่สิบแล้วไง
อ่านี่สี่สิบกว่ากล่องแล้วนะ เย็บแม่ปืนสายฟ้าไป เอาการันตีเลยดีเฮียพวกมึงอ่ะ อู
เฮ้ย
เฮ้ย้
เย็บแม่
เฮ้ยกูบอกแล้วได้แต่ได้สีอะไรอีกเรื่องหนึ่ง
ไอ้เฮีย จันทราไร้เงาไอ้สัส
เหี้ยเอ้ย
โอ้
เก็บไว้เล่นดูนะ
เปลี่ยนไปเล่นดูน้ำไป ไปไปย้ายย้ายย้าย อีกทีอีกทีมามามาได้อีกอันหนึ่ง สัตว์
การันตีมึงอะ
เอ่อกดตรงนี้กดตรงนี้อีกยี่สิบกล่อง
โอ้โหสิบสิบเก้ากล่องเอง
เออสิบเก้ากล่อง
เอออีกเก้ากล่องเอง
สิบเก้ากล่อง
ซื้อมายี่สิบไปเชื่อกูเว้ย
ไปซื้อ อืมพี่สิบเก้าพอแล้ว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องแล้วไม่ต้องใช้แล้วเพชรแดงอะ
เย็บแม่พันเก้า
มึงนี่มันเป็นคนที่น่าสงสารชิบหายเลยพี่อะ
พันเก้าไอ้เหี้ย
จะบอกว่านอกเลทก็ไม่ได้นะเนี่ยมันเป็นอาวุธนอกสายตาด้วยซ้ำไอ้สารเนี่ย
กดแล้ว อืม กดกดแล้วไม่ได้ดาบนี่คือ <laughs> กดให้ไม่ตรงได้สีแดงก็พอรับได้นะเว้ย เฮ้ยแต่
พอรับได้
สีฟ้ามัน damage คีเยอะนะเว้ย
เปิดเล่นไฟ
damage คีได้เยอะนะเว้ยสีฟ้า
อ่าขอหน่อยดีขออีกอันนึงขอดาบไม้หน่อยโอ้โหจะได้ไม่ต้องไปเปลืองเยอะผมไม่อยากหมดเยอะ โอ้
ก็ได้ดาบไม้แล้วก็ไปซื้อกุญแจสักห้าดอกลงเอาเศษ
โอ้
มันก็รีได้แล้ว
เฮียเพชรเหลือตั้งสามพันเก้าซื้อแม่งไปสี่ สี่ยี่สิบกล่องเลยเอ้ยยี่สิบดอกเลย
โอ้ แต่ตรงนี้ที่มันดีอยู่นะเราเราเรา โอ
ถ้าได้น้ำอีกอันห้นึ่งจะฮามากเลยไหมตรงนี้
ทำน้ำได้เลยอะ
ไม่ได้นะ
เอาก็ได้อ่ะอ่ะอ่ะตอนซีจริง ไอ้เหี้ยแต่ว่ามันขึ้นตัวเลขแล้วตัวเลขมันเป็นยี่สิบนี่แบบ
ก็เปิดอีกสิบไง
มันก็เป็นทองพอดีอะดิพี่
อืมนั่นแหละ
อืม พี่พี่ไปว่าไงพี่ไปว่าไง
แล้วแต่มึง
แล้วแต่มึงพี่ว่าไงพี่
แล้วแต่
แล้วแต่ไอ้เหี้ยเชื่อพี่เคนก็ได้ไอ้เหี้ย เชื่อสองรอบแล้วนะ โอ้โหเย็ดแม่
<laughs>
ยี่สิบ
มึงแม่ง
อะไรวะ
มึงแม่งไอ้เหี้ยจริงๆนะเว้ย
โอ้โห
สุดยอดอ่ะกูเปิดสิบครั้งอ่ะอย่างน้อยแม่งต้องมีทองมาอันหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ย
สุดยอด
โอ้กระเป๋าเต็มแล้วอะ
เออเป๋าเต็มแล้วไอ้เหี้ยหมดแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกูแลกการันตีได้แล้วอ่ะ
อะไรเงี้ย
ไหนอ่ะ
ไอ้พวกไอ้พวกรูตูดเล่นอะไรอ่ะ
เอาดิพี่โอม
นี่ไงพี่ผมเล่น
แช่งแช่งไอโอมอยู่พี่
เนี่ยเข้ามาดูดิ
ฮะ
แช่งไอโอมอยู่โอม stream เปิดกล่อง
เออได้แล้วอ่ะ
stream
คิดว่าได้แล้วมั้ง
stream เปิดกล่องจริงเหรอ
เฮ้ย
ทองทองสามมัน
<laughs> ไหนดีดิ
มันเปิดเสร็จแล้วด้วยพี่มีมาใช่
เออพี่มาช้าไป
ไอ้มึง อ่ะ
ไปดูดิออฟอะไรวะ
โอ้ยมาหมดเลย
อ๋อ เจ็ดสิบเหรอเปิดเจ็ดสิบกล่องไปเหรอ
ใช่พี่
เจ็ดสิบดิพี่
ดูดิออฟอะไร
โอ้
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 ยเอ้ยสวยสวยสวย
ยโอ้โหออฟโคตรสวยอะไอ้เหี้ยแต่คนละสีสัตว์
สวย
เอาทุกอันเลยอ่ะใช้ทุกอันเลยโอม
สวยแต่ว่าสีมันแย่ไปหน่อยอะ
ใช้ทุกอันเลยแต่สีฟ้า
เออ
ใช้ทุก
ออฟตรงทุกอันเลยเหี้ยแต่เป็นสีฟ้ากับสีขาว
อีเหี้ย <laughs> ไปรี
ใช้ทุกอันเลย รีเลยเอ้ยเออไปรีได้นะจริงๆอ่ะมีอยู่มีเศษอยู่
เออ
มีเศษอยู่มีเศษอยู่
รีทิ้งให้หมดเลยเหี้ยโคตรกากไอ้สัตว์
เออ
เอา
ต้องใช้ทองแล้วระดับเราอ่ะ
เนี่ย
โหมีทั้งสิบสองอันโจ๊ะ
เอ้ยโอ
เป็นไงมาแล้ว
เฮ้ยมา
้
อัน
แล้วหนึ่ง
ลูก
ยมา
อัน
ต่อ
แล้ว
เอาว่ะ มาแล้วหนึ่งอันว่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงรู้
แล้วก็กดกด
เออ
กู
แทนที่
รีประมาณ
อีกด
ร้อยชิ้นยังไม่ได้เลยลูกต่อส้มมาก
เฮ้ยพี่พี่ต้อง
เกือบเต็มด้วยส้มเกือบเต็มด้วย
เออ
โอ้โหเย็ดเคไม่ไม่ไม่
ไป
เฮ้ย
โจมตีเอ้ย
ไม่เอา
ไม่เอา
อุ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แต่
ไม่เอาเอาเอาไป
ห้ามโจมตีไม่เอา
แต่แต่เอา
ก่อนแทนที่ไป
เอาไป
ไปก่อน
ก่อนแทนที่ไปก่อนเออ
ก่อนดิ
ไปโอ้
โอ
ย
อุ้ย
้ยดวงอย่างดี
เอาเอาเอา
เอา
อ่ะ
เอา
ว่ะ
บรรทัดสองเอาก่อนเอาก่อน
ที่แต่
แทนที่แทนที่เออล็อกล็อก
ดวงดีที่หมายเลย
อะไร
อ่ะ
นี่แหละ
วะ
นรกของจริงไอ้สัตว์
โป๊ะ
เฮ้ยได้อยู่
เอาก่อนเอาก่อน
เอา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 ไปก่อนเอาไปก่อน
เอาเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
เอาอ่ะเอาอ่ะ
เอาไปก่อน
เออ มา damage บอสสูงสูง
โป๊ะ
อุ้ย
โป๊ะ
โอ้นี่ไงสูงสูงขึ้น
เอาก่อนเอาก่อน
สูงสูงสูงกว่าเดิมอีก
ขึ้นขึ้นทีละ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ศูนย์จุดหนึ่ง
มาหน่อยมาหน่อย
ฮึด
โอ้
ไม่เป็นไรโอ้ยเฮียแค่นี้ก็คุ้มชิบหายแล้ว
ตาย ไป
หมดแล้วเอ้ยได้อยู่ได้อยู่
เนี่ยสามพันเก้าเนี่ย
อุ้ย
ได้อยู่ได้อยู
หา หาอีกสามเพชร่ฟ้าซื้อกุญแจได้ยี่สิบดอกเลยนะ
มึงไป เปิดไหมเปิดไหมกุญแจไหมเดี๋ยวกูออนเกมช่วย
<laughs>
ซื้อกุญแจดิรออะไรแล้วห้าดอกพอแล้ว
เดี๋ยวมึงเอาไปอัพดาวก่อนแล้วมั้ง
กี่ดอกเฮีย
ซื้อทีละดอก
ซื้อทีละดอกครับซื้อทีละดอกครับ
ได้
ใช่ใช่พี่ อืมเอาก่อนดอกหนึ่งไป เผื่อจะได้อาวุธกับเขาเลย
เปิดให้ถูกท่า
เอ้อตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ดูแชทเลยอ่ะผมบอกเลยมือไม้สั่นไปหมดเนี่ยใช้เงิน ใช้เงินหลักพันในวันเดียว
เสียดายนะอันนี้คือคุ้มเรา
เออ
เออ เสีย
สามเศษ เราไปสุ่มก่อนทีนึงเว้ยเผื่อได้
เฮ้ย ได้สองทีได้สองทีได้สองที
ทำไม่ถูกเลยทำอะไรไม่รู้
ทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนเนี้ยลงไปหมดแล้วเนี่ย
พี่น้าไปจี้มาเอง
<laughs> ไอ้เหี้ยอาวุธตกที่ฮาเลยไอ้สัส
ค่าโจมตี
โอ้ ย
เก่า โอ
โอ้ย
้ ย ไปต่อ
เลือกสองอันไหม
อืมพี่อันเดียวพอค่อยๆไป มันจะได้คลิปจะได้ยาวๆหน่อย จะได้ไม่ต้องใช้ตังค์เยอะไง
มันลุ้นกันครับเปิดกล้อง
สามชิ้น
สามเศษว่ะ
สามเศษว่ะ
โอ้ก็ก็ถือว่าได้อยู่นะสามเศษทีละสามทีละสาม
แต่พอมึงพูดพูดรอบหน้ามึงจะได้ทีละเศษว่ะ
<laughs>
มีมีกูเพิ่งตกมาอันนึง
มา หนึ่งสองสามไป damage บอสสีส้ม
เฮ้ย
เออวะพี่จะแลกอะไรกับพี่ดีวะ
พี่ดูดิสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พี่พิก
สวัสดีครับพี่โอม
นับสามอันวะ
เฮ้ยกูสามอันว่ะ
สามสิบ
ยังสามอยู่วะ
ยังสามอยู่ว่ะเฮ้ย
เฮ้ยรีได้
ยังไม่ขึ้นวะ
ดวงดีจังอ่ะ
สองที
อย่ากดเบิ้ลเหมือนกูก็พออะ
อืม
โอ
โอ้ย damage บ้
สิบเจ็ด
ย
อสลดลง
มาแล้วว่ะแต่ยังไม่ดีว่ะ
ขอสีส้ม
ผมบอกแล้วว่า damage บอสอะออกไม่ยากนะ
เนี่ยสายแท้ง
โอ้ ไอ้เชี่ย
เบพีกดแล้วอ่ะเฮียเกาะสีขาวเนี่ย
<laughs> ก่อนสีขาว
เออเป็นผมผมกดละ
เนี่ยมึงซื้อสองดอกเนี่ยจบเลยสองดอกเนี้ยจบเลย
อ่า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 สองดอกก็สองดอก
เออ
เปิดกุญแจธาตุไหนมันจะเป็นธาตุนั้นไม่ใช่เหรอวะ
อยากเท่แบบพี่
ไม่ไม่ไม่ค่าน้ำพี่
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวนี้มันมันแบบสมมติว่าเราเป็นธาตุธาตุไม้ต้องการธาตุไม้มันจะเป็น
โอ้ยสี่อัน
เฮ้ยสี่อันว่ะ
มันจะเป็นมอนน้ำมาให้
สี่อันวะ
เยส
พี่มันได้สี่อันพี่นัทพี่นัทได้สี่อัน
เออ
ต้องลงอีกรอบ
ไปแล้วล้นแล้วอ่ะ นี่เศษยังล้นอยู่เลยน้ำแข็งอ่ะ
โอ้โหแต่พี่ แต่พี่ก็เคยได้แล้วนะโอ้โหสองเศษ หกสามที มา damage บอส
อือ
ตรงนี้แม่งดวงไม่ดีเลยเฮีย
นี่ออกแต่เกาะกันเลื่อนแล้วอ่ะตอนนี้
เออ
ไปโอ้โห สีขาว เอามาทำไม
อยากให้มันได้ดีเฮียไม่รู้จะทำไงดีวะ
ไวลีลาเย็ดแม่
อู้
อุ้ยเหี้ยเจ็ดชิ้น
อุ้ยเจ็ดเศษเจ็ดเศษไอ้เหี้ย
เย็ดแม่
ฮะ
เจ็ดเศษ
เจ็ดเศษพี่หกกับอีกหนึ่ง
เจ็ดชิ้น
มึงเป็น
อ้อ
อะไรวะเนี่ย
เดิมมุมเดิม
จริง
นี่ไงอันเดียวเอ้ยข้างบนเมื่อกี้อ่ะ
โอ้ สองสองอันสองอันสองอัน
สองอัน
เป็นชิ้นนี่ยี่สิบแปดเศษเลยนะพี่
ใช่
ดูมาแล้วไม่ต้องไม่ต้องแบบเป็นชงเป็นชิ้นอะไรเลอะเทอะนี่มาแล้ว damage บอสสีส้มอ่ะทีเดียวพอ
เฮ้ยได้อยู่
แล้วอยู่อะไรพี่มันน้อยลง
ลดลด
เอาเฮ้ยมันยังเป็น
ลดลดลด
damage บอสอยู่ไง อุ้ย
โจมตีไม้เอาก่อนปะ
โดนที เฮ้ยไม่เอา
หรือ damage บอส
มันทำเหี้ยอะไรไม่เอา
damage บอสดีกว่าเฮ้ยแต่มันเกือบเต็มเลยไม่เอาเหรอ
เหมียว
ไม่เอาก็ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
เอาอันเก่า ล็อกล็อก
damage บอสดีกว่ามึงไม่ต้องคิดอะไรเลยอะไรมาก็คือเอา damage บอสไปเลยไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้น
โอ้โห
เอาวะเหลือกี่ดอกเนี่ยซื้อได้กี่ดอกสิบสามดอกปะ
ไม่รู้พี่
ไอ้เหี้ย
เออยังไม่ถึงครึ่งเลยเอาสองดอกไปสองดอกเอาให้หมดอ่ะไอ้เหี้ยไม่หมดตัวไม่เลิก ย้อนสอนเลยพี่เดินวนกล่องอ่ะ
ย้อนสอนไง ไม่มาเปิดอีกฝั่งหนึ่งไง
นี่
กูว่าสงสัยวันนี้เราได้เล่นเอฟเฟกต์กันสองคนว่ะพี่เหี้ย
เอาเมื่อกี้
นั่นสิพี่
นี่นี่นี่
<laughs> อย่าเพิ่งงอน
โอ้โห
สามสามเศษ
กัน
สามเศษสามเศษ
ไว้สามเศษไว้
สามเศษสามเศษ
เศษสาม สามเศษได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เนี่ย มาเนี่ยสายบน โอ้โหสองเศษ
พอดีเลยอ่ะไอ้เหี้ย ได้คู่พอดีเลยสองอ่ะ
เออได้สองที อืม เอ้ยมุมตรงนี้แหละ
นั่นแหละ เกาะ
จบทีมา
นั่นแหละ นั่นแหละ
นั่นแหละอะไร
นั่นแหละ ไม่ต้องได้
โอ้ ไม่มา จะหมดตัวแล้วนะ
โอ้ยจะหมดตัวอยู่สองพัน
จะหมดตัวแล้วนะ
<laughs>
มา สิบเอ็ดแปดเอ็ดโอเค เศษเดียวเอ้ยสองเศษสองเศษสองเศษ
สองอันสอง
อ๋ออุ้ยสอง
โอ้โหเหี้ยตัวบังอยู่
อัน
เศษ เปิดตรงกลางด้วย เดินวนสามทีแล้วเปิดตรงกลาง เกินยังวะ สามทีอะอ่ะสามทีเปิดตรงกลางมา
อุ้ยห้าเศษ
อุ้ย ห้าเศษ
ห้าเศษว่ะ
เห็นปะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ
ดูดิดูดิ ไม่รีอ่ะ ดูดิ
โอ้ มาหน่อย โอ้โหเกาะอีกแล้ว
ไม่เปลี่ยนที่นี่มีแต่เกาะตรงเนี้ย
มาเฮปปี้ มา
โอ้โห
โอ้โห
เลิกนะเรือ มีแต่เฮปปี้ กูซื้อมาสิบสามดอกแล้ว สิบแปดเมื่อกี้เดินวนวนขวา เอ้ยเมื่อกี้เดินวนไหน
เปิดทีเผลอดิเปิดทีเผลออ่ะ
เปิดที่เผลอเหรอ
<laughs> วนขวาวนซ้ายเหี้ยอะไรของมันวะ
เปิดที่เผลอ
เปิดดีไหมนะเปิดดีไหมนะเปิดดีไหมนะ
อุ้ย สามมัน
ตามมัน
ก็ยังดีอ่ะ วนขวา อุ้นสองสามแล้วก็เปิดตรงกลางโป๊ะ สามอัน
สามอันว่ะ
มาโอ้ยตรงไหนเนี่ยไอ้เชี่ยอยู่ตรงเรือไม่เอาไม่เอาไม่เอาใกล้ไปมามันต้องมาแล้ว damage บอสสีส้มโจมตีไม้
อืม
โอ้โจมตีโอ้จมมีแต่โจมตีนะ master เวจีอ่ะใครอยากเปิดใครอยากได้โจมตีมาเปิดตรง master เวจี
ทางซ้าย
และบิดอะและ
เออเดี๋ยวไปเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดตรงหุ่นไม้
ลอเลียน
เหี้ยเหลือเหลือน้อยแล้วนะเหลือเก้าร้อยเพชรแล้วนะตรงกลางโบ๊ะเป็นชิ้นไอ้เหี้ยสองเศษ
ของทีม
หน่อยมันเพราะมันมีเขียวๆดอกเป็นชิ้นสอง
โอ้
โอ้
อัน
สองอันหมดเลยเนี่ย
โอ้ยเริ่มดวงไม่ดีแล้ว
เป็นชิ้นนะแต่แต่มันเป็นแหวน
มาแล้ว damage บอส เอฟ พี เอฟ พีโอ้โห
อุ้ย ตุ้มว่ะ
เต็มด้วยเกือบเต็ม
เรือสองทีเลยว่ะสองที
ไอ้เหี้ย
ไอ้ตีดอก
เอาให้หมดอ่ะนั่นแหละเอาให้หมดเผื่อ
แบบบอสตายแล้วเปิดเลยอ่ะ
มาดิ โอ้ยสามเศษได้อยู่
โอ้ยสามว่ะ
เอ้ยโอมเอ้ย
ทีเผลอสามชิ้น
มึงไม่รอยาวเลยอ่ะ
ก็ stream นานๆเนี่ย
เออ stream นานๆพี่ไฮไลท์
ต้องเล่นไลฟ์สัตว์เอฟเฟกต์เนี่ย
มา damage บอสสีทองโจมตี damage บอสสีทอง
อุ้ย
โอ้โหเต็มหลอด
เต็ม
หมูเต็มหลอดด้วยอ่ะ
เหี้ย
เต็มเต็มหลอดด้วยเหี้ยเอาดีไหมเนี่ยไอ้สัส
อะไรอะไรได้อะไรได้อะไร
ตีไม้
ลองตีไม้พี่
ตีไม้
สีส้มเต็มหลอด
ไม่ไม่เอาเอาแต่ว่าเอาไปก่อนเอาไปก่อนดีกว่าสี่เปอร์เซ็นต์นั่นนะ
ดี
เฮ้ย
ดีดี
ผมว่า damage บอสสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะเว้ยพี่
จริงเหรอ
อันนี้สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอพี่ไม่ได้ดูพี่ยังไม่ได้ดูอ๋อ
เออ
damage บอสแรงกว่า damage บอสแรงกว่า
เหี้ยอันซ้ายซ้าย
นี่นี่ห้าดาวยังเนี่ย
ยังยัง
อ๋ออ่า damage บอส damage บอส
โอ้เชี่ยไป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 
ตีเผลอ
สามอันวะ
อืมสามอันลงแบบเรื่อยๆ
ลงแบบไม่หวังอ่ะทีเผลออีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเศษเดียว
อันเดียวอะ
เข้าคู่พอดีไง้
เศษเดียวเอาแล ว
มาหน่อย damage บอสสีส้ม
สีขาวว่ะได้อยู่เลิกที่ดีเลิกที่ดีเป็น damage บอส
โอ้ไอ้เหี้ยจบเลย
อ่ะหนึ่งเพชรไม่ใช่ตรงนี้มันได้เยอะมาหน่อยเป็นชิ้นโอ้โหสองเศษ
เอาเยอะ
มันเหลือเศษอันวะ
ได้ละ
ได้อะมา
นี่ไงแต่โจมตีไม้ไปดิ
ไอ้เหี้ย
รีบอะยังไม่ได้บอกเลยว่าได้อะไรรีบอะ
เออ
เออเออเออโอ้ยไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs> ชิงแม่งเล่นลิ้นว่ะมันเล่นลิ้น
เล่นลิ้น มึงกันเล่นลิ้นอ๋อ นี่การ์ดโอ้โหเยอะแยะโอ้โหเนี่ยเออได้กุญแจอีกดอกนึง
ตอนที่ถามคือกุญแจทอง
แปดสิบเออเข้าท่าอยู่นะ
อืม เอาไงเอาดิเอาดิสิบดอกดิ
เปิดดิเปิดดิ
มีมีเปล่าเออสิบดอกอ่ะ
เอ้ยไอไอ quest นี้มันทำอาวุธทำไมโอไม่เห็นได้เลยเนี่ยอันเนี้ย
ตบใส่
สวมอาวุธอ๋อยังไม่ได้สวม โอเค เออแต่ถ้าสวมโอมก็แลกได้อีกดอกนะคุ้มปะวะ คุ้มแหละ เออเออเออเข้าท่าอีกสิบกล่องทำไงถึงจะได้ เอาละไอ้เหี้ย
ไม่ยากเลยว่ากดไปตรงเนี่ย แพ็คอะซื้อแพ็คอะ
อืมอันนี้
<laughs>
อีกเยอะ
ไอ้บ้า
เอาอีกเยอะหก
เขาเสียตังค์รัวๆไอ้เวร
เนี่ย หกสิบอะ
เออ เออ
พอดีเลยอะ
หกสิบได้หกกล่อง
เออ เออแล้วก็ไปเอาเพชร
สามร้อยเพชร
เพชรไง
เอาเพชรไปซื้อ
ห้าร้อยไง
จัดเลยละกัน
เออเอาดิ
เออเอาปะล่ะ
มันก็ต้อง มันก็ต้องจัดเลยละกันตังตึงอะไรอะเก็บไว้อะไม่ต้องแล้ว
เออเดี๋ยวว่าทำเพี้ยอะไรเดือนหน้าก็เลิกไอ้สัตว์
เอาให้หมด เดือนหน้ากันเลยไอ้เจ็บแม่ไป หก หกแล้วใช่ไหม เจ็ด ได้อยู่ ไม่คุ้มไอ้เหี้ยแต่นั่นแหละ เปิดไปเลย
เปิดที
นี่จะเปิด
สิบที
สิบไปเลยที่สิบอ่ะโอ้โหทีละสิบดิ
แปดสิบไม่ใช่เหรอ
ทีละสิบไปเลย
มึงเชื่อพริกดิมึงเชื่อพริก
อ่ะ
อ้อไอ้เหี้ยมังกรน้ำหัวดอไอ้สัตว์
<laughs>
ไหนวะกุญแจ นี่ไงเปิดครบแปดสิบได้ดอกหนึ่งสองร้อยละ แล้วก็พี่ไปแลกไปก่อน พอดีอ่ะแลกได้หมด เพราะว่าทำอาวุธหกสิบ หัวมังกร
เนี่ยไปเปิดสิบเอ็ดกล่องไหม ยังไงก็ต้องเปิดอยู่ดีอ่ะ
กล่องทองมาใช้ใช้ไปเถอะ ฮะสกิปด้วยอุ้ยได้ทองมาอันหนึ่ง โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ
ดีดี้ดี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 
ยดวงดีกับกล่องนี้เฉยเลย
ดีดีได้อยู่
ไอ้เหี้ยได้อันโดมาลีเฉยเลยสัตว์
ยอมกันเด้อไอ้เหี้ย
ดีอยู่ อายกล่องอีกก่อน
ไอ้เหี้ย
ได้อยู่
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
เออ อะไรครับเนี่ยไอ้เหี้ยเออเอามาหาค่าคีต่อ
อันโดมาลีเจอเลยครับ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ครบยังวะเนี่ยครบยังวะเนี่ย
ครบแล้วทำได้แล้ว
ใช่เหรอ
ทำอีก
ใช่เหรอเมื่อกี้มันได้แดงมาอันหนึ่งไงพี่อาจจะขาดอีกชิ้นหนึ่ง
เออขาดอีกชิ้นไอ้เหี้ยขาดอีกชิ้น
มันน่าจะขาดอีกชิ้น
เนี่ยขาดอีกชิ้น
อืม มา อันโดมาอีกอันหนึ่งมา
เหี้ยชิบหายไอ้สัตว์
โอ้โห
อันโดมาอีกอันนึงว่ะไอ้เหี้ยคุยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อันโดสองสองอัน
ไอ้เหี้ย เหี้ย เหี้ยเกิน
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
เออเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
เหี้ยเกินไอ้สัตว์เนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่ ไอ้เหี้ยมึงไม่มาวะไอ้สัตว์เนี่ยไอ้เหี้ย อาวุธเนี่ยมึงไม่มามั้งอ่ะไอ้เหี้ยอันโดมึงมารัวๆเลยไอ้สัตว์
พี่จะสุ่มอีกครั้งหนึ่งมั้ยเนี่ย
เอาอีกทีป่ะเอาอีกทีกดกดกดไอดีเลยเจ๊แม่มาดีมาอีกอันมา
<laughs>
ก็เปิดอีกทีนึงแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
มามามา เออ เกมบั๊กปะเนี่ยอ๋ออ๋อปลาเกมปลาเกมถูกแล้วถูกแล้วโอเคโอเค
โคตรติดอะ
อ่ะ
เอาวะ
มันคาใจเหรอวะกับกับหาออฟเนี่ย
อะดาโอ้ ยอดไปเลย
นี่
เนี่ยพอเปล่าเหี้ยลองไปบอกสิ
มันใช้กี่หินวะ
ก็หลายร้อยนะอย่าไปหมิ่นนะเวลสุดท้ายอ่ะ
เออช่าง ช่างมันก่อนช่างมันก่อนงั้นช่างมันก่อนไปไปหาเศษดีกว่า มาชิ้น โอ้โหสองเศษไอ้เหี้ย
สี่ อ๋อ
เข้าใจไหม เดี๋ยวไปหาข้อมูลมาจากใน YouTube สามเศษ ก็ได้อยู่
โอ้โหแม่เลือดแทบไม่ลดไอ้เหี้ย
ให้หมดใกล้หมดแล้วสลับ stack หายเลย
เออนั่นแหละ
ต้องให้มันหมดไปเลยแล้วค่อยสลับ
มาเป็นชิ้น โอ้สี่เศษได้อยู่แหละ เออมาห้ารอบพอดีว่ะทุกคน หนึ่งสองสามไป damage บอสสีส้มหนึ่งทีว่าไง
หนึ่งทีบรรลุผลหนึ่งทีบรรลุผล
ไอสัตว์ หนึ่งทีบรรลุผลโอ้โหโจมตีไม้รัวๆเลยวะ
โจมตีไม้สองครั้งติดอ่ะ
เย็บแม่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว นี่
ว่า
นี่มาตรงนี้ดีกว่ามาตรงนี้อันดับดีกว่า เอ้ย เดี๋ยว อ๋อ มา โอ้โห กูไม่ได้อยากเล่นตีไม้ไอ้สัตว์มาอยู่นั่นแหละเย็บแม่รีเกมก่อนเลยไอ้เหี้ยเกมบั๊ก
โจมตีไม้สี่ครั้งติด
อะไรเนี่ยทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยถูกกันปะเนี่ย
ถูกแล้วก็มึงไม่ได้ล็อกอะเมื่อกี้
อ๋อไม่ล็อกเอาซ้าย มา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เย็บแม่ หมด หมดเหี้ยหมดแล้วหมดทุกอย่างแล้ว อ่ะเกลี้ยงแห้ง แห้งแล้ว
ไว้ก่อน damage คีกูยังไม่ไม่ไม่ทองเลยไปใช้ไว้ก่อน
แห้งแล้ว